สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครซิลที่เก็บ 3 stack ได้ง่ายกว่า patch เดิมมากเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูในเกมมารู้จัก skill คร่าวๆของซิลกันก่อนนะครับ สำหรับ passive ของซิลนั้นนะครับ เมื่อใช้ skill 1 หรือ skill 2 จะติดสัญลักษณ์ไว้บนหัวของศัตรูที่เราโจมตีนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นั้นจะอยู่ได้ 3 วิ เมื่อสะสมครบ 3 ครั้งจะสร้างความเสียหายเวท 150 บวกเปอร์เซ็นต์ AP อีก 45% นะครับ แต่หากไม่ใช่ฮีโร่เป็น creep ป่า creep lane นี้ก็จะสร้างความเสียหายเป็น 2 เท่าเลยนะครับ และหากซิลนั้นโจมตีปกติใส่ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์จะสร้างโบนัสความเสียหายเวท 30 บวกเปอร์เซ็นต์ AP อีก 15% นะครับสำหรับ skill 1 จะนับเป็น 2 stack นะครับ และ skill 2 จะนับเป็น 1 stack รวมกันก็จะเป็น 3 stack นะครับทำไม skill 1 ถึงนับ 2 และทำไม skill 2 ถึงนับ 1 นะครับ ขาไปนับ 1 stack ขากลับนับ 1 stack นะครับ แต่สำหรับ skill 2 นั้นนับอีก 1 stack รวมกันเป็น 3 stack นะครับ และถ้าหากเราเก็บครบได้ 3 stack นะครับ skill 2 ของซิลนั้นจะกลับมาใช้งานได้ทันทีนะครับ คือแบบว่ามันจะรี cooldown ให้เลยนะครับ skill 1 ให้โดน แล้วก็ skill 2 ให้โดนในพร้อมกันเลยนะครับ มันจะทำให้ skill 2 ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ฟังแล้วไม่เข้าใจ stack นั้นคืออะไรแล้วต้องเก็บยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ที่สำคัญเลยคือต้องใช้ skill 1 กับ skill 2 ให้โดนศัตรูตัวเดียวกันนะครับ skill 1 ขาไปนับ 1 stack นะครับ แล้วก็ขากลับก็นับ 1 stack นะครับ 1 2 นะครับ สังเกตสัญลักษณ์บนหัวศัตรูที่เราโจมตีโดนนะครับ ว่ามันจะขึ้น 2 stack นะครับ 1 2 นะครับ สีส้มๆที่อยู่บนหัวศัตรูคือ stack ที่เราต้องเก็บนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ เห็นไหมครับว่า skill 2 มันรีให้เราโดยทันทีเลยนะครับ และข้อควรระวังที่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ผมเจอบ่อยมากสำหรับ combo นี้นะครับ ขาไปโดนแต่ขากลับไม่โดนนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าขาไปโดนนะครับ แต่ขากลับไม่โดนนะครับ คือตัวเรากับตัวศัตรูไม่ขยับเลยนะครับ แต่ขาไปโดนนะครับ ขากลับไม่โดน เข้าใจง่ายๆเลยก็คือขาไปกงจักรมันจะใหญ่กว่าขากลับนะครับ ก็เลยสรุปได้ว่ากงจักรขาไปนั้นใหญ่กว่ากงจักรขากลับนะครับ ส่วน combo ของซิลที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ผมจะโยน skill 2 แล้วก็ 1 แล้วก็ ulti เลยนะครับ พอกงจักรกลับมา มันก็จะใช้ skill 2 ได้อีกรอบนึงนะครับ แบบนี้นะครับสำหรับใครที่ถนัด skill 1 ก็ได้เช่นกันนะครับ โยน skill 1 ไปก่อน แล้วก็2นะครับ แล้วก็ ulti นะครับ แล้วก็ 2 ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ของซิลนะครับ แต่สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไปเริ่มดูกันที่ skill 1 เลยครับสำหรับ skill 1 ของซิลนะครับปามีดคู่ออกไปแล้วก็มันจะกลับมาหาเรานะครับ ขาไปจะสร้างความเสียหายเวท 330 บวกเปอร์เซ็นต์ AP 65% นะครับ และสำหรับขากลับนั้นจะเบากว่าขาไปนะครับ เพราะว่าจะสร้างความเสียหายเวทแค่ 120 บวกเปอร์เซ็นต์ AP อีก 45% นะครับถ้าขาไปโดน100ขากลับก็จะโดนประมาณ 70 นะครับเพราะว่ามันจะเบาลงประมาณ 30-33% นะครับและการที่เราใช้ skill 1โดนศัตรูนั้นจะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลง 20% เป็นเวลา 2 วินาทีด้วยนะครับที่สำคัญ skill นี้คือลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเลเวล 1 อยู่ที่ 20% นะครับแต่ถ้าอัพเป็นเลเวล 6 จะเพิ่มเป็น 40% เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการให้ศัตรูที่เราโจมตีนั้นเดินช้าลงก็ต้องอัพ 1นำนะครับจะทำให้การที่เราโจมตี skill 1นั้น slow ศัตรูได้มากขึ้นนะครับจาก 20 เป็น 24 28 32 36 40 อะไรแบบนี้นะครับมันจะเพิ่มตามเลเวลที่เราอัพเลยนะครับในส่วนของ skill ที่2นะครับพุ่งไปยังจุดที่กำหนดถ้าโดนศัตรูจะทำให้สร้างความเสียหายเวท 260 บวกเปอร์เซ็นต์ AP อีก 45% นะครับและ skill นี้จะทำให้เราได้รับโล่ 350 เข้าใจง่ายๆก็คือเมื่อโจมตีโดนจะสร้าง damage และตัวเราจะได้รับโล่นะครับและ skill สุดท้าย skill ulti นะครับกระหน่ำโจมตีศัตรูแบบสุ่ม 5 ครั้งโดยการโจมตีแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายเวท 300 บวกเปอร์เซ็นต์ AP อีก 50% นะครับแต่ถ้าเราโจมตีซ้ำเป้าหมายเดิมจะสร้างความเสียหายเบาลง 60% นะครับส่วน ulti นั้นก็ใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับกดปุ๊บก็จะลอยฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับนะครับแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรมากนะครับส่วนซิลนั้นก็รู้กันอยู่แล้วว่าเล่นในตำแหน่งของป่านะครับชิ้นแรกผมจะขึ้นเป็น Loki Curse นะครับเพราะว่าซิลนั้นโจมตีเป็น damage เวทนะครับก็เลยขึ้นเป็น Loki Curse มานะครับบวกพลังเวท 100 กับลด cooldown อีก 10% นะครับและชิ้นต่อไปรองเท้านะครับสามารถออกรองเท้าได้ 2 แบบนะครับถ้าเกมไหนมี CC หรือ slow เยอะๆนะครับก็สามารถออกเป็นรองเท้าป้องกันสถานะได้นะครับแต่ส่วนใครที่ต้องการแรงๆไปเลยนะครับสำหรับเกมนั้นนะครับก็ออกเป็นรองเท้าเจาะเวทเลยนะครับแต่ถ้าเกมไหนมี CC หรือว่า slow เยอะๆคือเดินแทบไม่ออกนะครับเดินก็ช้าอะไรก็ช้าแบบนี้นะครับแนะนำเลยว่าให้ออกป้องกันสถานะเลยนะครับและไอเทมชิ้นต่อไปนั้นผมจะขึ้นเป็น Evil Secret นะครับไอเทมชิ้นนี้พลังเวทอาจจะน้อยก็จริงนะครับแต่เราจะได้เจาะเกราะเวทบวก 150 เลยนะครับสำหรับตัวไหนที่หนาๆหรือมีเกราะเยอะๆนะครับเจอไอเทมชิ้นนี้ไปนี่คือถึงขั้นร้องเลยนะครับและไอเทมชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็น Boomstick นะครับในส่วนของ Boomstick นี้พลังเวท 200 ฟื้นฟู 30 และความเร็วเคลื่อนที่อีก 5% นะครับและที่สำคัญเลยคือเมื่อใช้ skill จะสร้างความเสียหายเวท 100 นะครับและบวกโบนัสเวทอีก 40% เลยนะครับและไอเทมชิ้นต่อไปเพื่อที่จะให้แรงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมจะขึ้นเป็นมงกุฎนะครับไอเทมชิ้นนี้บวกพลังเวท 240 และจะเพิ่มอีก 35% เลยนะครับถ้าเรามีพลังเวทอยู่ 1,000 ไอเทมชิ้นนี้ก็จะเพิ่มให้อีก 350 นะครับและไอเทมชิ้นสุดท้ายถ้าใครต้องการแบบแรงๆไปเลยก็สามารถออกเป็นสมุดเขียวได้เลยนะครับเพราะว่าบวกพลังเวท 400 เลยนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้แต่ถ้าใครคิดว่า damage เวทตัวเองแรงพออยู่แล้วก็สามารถออกเป็น Active Orb ได้นะครับไอเทมชิ้นนี้บวกพลังเวท 240 ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับที่สำคัญเลยคือถ้าใช้ไอเทมนี้นะครับจะสามารถเป็นอมตะได้ 2 วินะครับระหว่างนั้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือโจมตีศัตรูได้นะครับหลังจากเป็นอมตะ 2 วิแล้วจะได้รับโล่ 500 นะครับและบวก 40 ทุกเลเวลนะครับและไอเทมชิ้นนี้มี cooldown อยู่ที่ 75 วินะครับ ส่วนใครที่คิดว่า Arctic Orb เอาไม่อยู่นะครับ เข้าไปแล้วก็ตาย เข้าไปแล้วก็ตายเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถออกเป็นตายเกิดได้นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ก็คือหลังจากตายลง 2 วิจะฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง พร้อมกับได้รับ HP 2,000 นะครับ และจะทำให้ตัวเรานั้นโจมตีแรงขึ้นอีก 10% แล้วก็บวกเกราะอีก 120 นะครับ แต่สำหรับเกมนี้นั้นชิ้นสุดท้ายผมออกเป็น Arctic Orb นะครับ ในส่วนของเกมนี้นั้น rune ผมใช้เป็น Desolate Protect แล้วก็ Strength นะครับ อย่างละ10นะครับ และซิลนั้นจะสามารถใส่ได้อีก rune ก็คือ Desolate แล้วก็ Spirit แล้วก็ Strength นะครับ มันจะต่างกันที่ Protect กับ Spirit นะครับสำหรับ Protect นั้นจะเพิ่มพลังชีวิต แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ฟื้นฟูนะครับ แต่ส่วนใครที่คิดว่าใส่ Protect แล้วเคลื่อนที่ช้าลงโจมตีช้าลงนะครับ ก็สามารถใส่เป็น Spirit ได้เลยนะครับ ในส่วนของพลังแฝงผมใช้เป็นพลังแฝงเซตนี้นะครับ ความพิเศษของมันก็คือจะทำให้ใช้ skill 1กับ skill 2แรงขึ้นนะครับ ถ้าเข้าใจ rune ไอเทมพลังแฝงตามนี้แล้วก็เข้าไปดูวิธีการเล่นวิธีการเดินเกมในเกมกันเลยครับ สำหรับการฟาร์มซิลนั้นนะครับ ถ้า offlane อยู่บนจะเริ่มฟาร์ม blue ก่อนนะครับ แต่ถ้า offlane อยู่ล่างก็จะฟาร์ม red ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าฟาร์มเสร็จแล้วจะได้ไปรอดัก gank กับเพื่อนได้เลยนะครับ ส่วนต้นเกมฟาร์มก็ต่อแตะต่อแตะไปเรื่อยนะครับ การที่ผมใส่ Protect มาก็คือแบบว่า การที่ผมเล่นซิลนั้นผมจะเน้นใช้ skill มากกว่านะครับ ผมก็เลยออกแบบว่า Protect มาเพื่อที่จะแบบว่าเพิ่มเลือดให้กับตัวซิลให้ถึกขึ้นนะครับ การโจมตีก็แค่แบบว่าตีไม่กี่ทีครับ ถ้าสมมุติว่าเข้าไปตีกับศัตรูฝั่งตรงข้ามก็พอ skill เสร็จก็มากสุดก็ตีทีนึงหรือว่า2ทีแค่นั้นนะครับ ผมก็เลยเน้นแบบว่าให้มันบวกเลือดและให้ตัวมันถึกขึ้นมากกว่านะครับ เพราะว่าสปิริตมันเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่กับ ความเร็วโจมตีนะครับ ความเร็วโจมตีแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ว่าการฟาร์มป่าก็คือความเร็วโจมตีอาจจะได้ใช้อยู่ แต่ก็ใช้ได้ไม่มากนะครับ เน้นในการใช้ skill เรื่อยๆก็ถือว่าฟาร์มเร็วนะครับสำหรับซิลนะครับ พอฟาร์มเสร็จก็รอไป gank กับเพื่อนเลยนะครับ รอให้เขาเข้ามาใกล้นิดนึงนะครับ คลิปเข้าแล้วเปิดเลย 2 1 4 ไม่ติด3 stack นะครับ แต่ skill 2ก็ถือว่ารีไวอยู่นะครับ ประมาณ 8 วินะครับ การเล่นซิลนั้นระยะก็สำคัญนะครับ ถ้าระยะใกล้โอกาสที่จะติด3 stack นั้นจะสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าระยะไกลขึ้นก็โอกาสก็จะน้อยลงนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการที่จะติด3 stack ก็จะน้อยลงนะครับ ระยะสำคัญนะครับ แต่ถ้าเล่นแบบดักพุ่มแล้วรอให้เขาเดินมานี่คือโอกาสติด3 stack นี้แทบจะเป็น 100% เลยนะครับ รอ skill ตอนที่เขาเดินมาเลยนะครับ จังหวะนี้เลือดเราไม่พร้อมนะครับ แต่เพื่อนบวกกันแล้ว skill 2เปิดเข้าไปเช็คดูก่อนนะครับ skill 1ไม่ทันนะครับ ulti ก่อนนะครับ skill 2รีไม่ทันเรียบร้อยเลยนะครับ เลือดเราไม่พร้อมนะครับ แต่เพื่อนเราบวกกันแล้วนะครับ มันต้องวัดใจกันแล้วครับ จังหวะนี้ สำหรับไอเทมชิ้นที่ 3 นะครับ Evil Secret นะครับ ถ้าเกมตามผมจะขึ้นเป็น Smoking Mask มาก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้น Boom Stick นะ แล้วก็ค่อยขึ้น Evil Secret ทีหลังนะครับ แล้วก็ขึ้นมงกุฎ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็ตามที่ใจเราเลือกเลยครับว่าจะขึ้นอันไหนนะครับ สำหรับ Evil Secret นั้นจะสามารถ Burst Damage ในช่วงต้นเกมได้ดีมากนะครับ แต่มันจะดีสำหรับเกมที่เงินเรานำนะครับ เพราะว่าถ้าเงินเราตามเยอะ ถ้าเราขึ้น Evil Secret มาก่อน มันจะช่วยได้ไม่ได้มากนะครับ เพราะว่า Evil Secret นั้น damage เวทมันจะน้อยนะครับ มันจะไปเน้นที่เจาะเกราะเวทมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเงินเราตามก็ขึ้นเป็น Smoking Mask แล้วก็ขึ้นเป็น Boom Stick ขึ้นมาเลยนะครับ แต่สำหรับเกมไหนที่แบบว่าเงินเราดีอยู่นะครับ ก็ขึ้นเต็มมาเลยก็ได้นะครับ เพราะช่วงต้นเกมคือถ้าตัวไหนที่เลือดต่ำกว่า 60% นี่คือเราสามารถฆ่าได้หมดเลยนะครับ พยายามมองหาตัวที่แบบว่าเลือดไม่เต็มนะครับ สำหรับตัวไหนที่เลือดเต็มก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ หรือเราจะเข้าไป skill 1 2 แล้วก็ออกมาก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เลือดเขาลดลงนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าใจง่ายๆก็คือตัวเราจะโหดกับตัวที่แบบว่าเลือดไม่เต็มนะ เลือดประมาณ 60-70% นี่คือแบบว่าเราจะโหดกับพวกนั้นนะครับ แต่ถ้าเลือดเต็มนี่คือถ้าเราเข้าไปแล้วเราเก็บไม่ได้3 stack นี่โอกาสจะออกมานี่ยากเลยนะครับ เป้าหมายคือถ้าสมมุติว่า combo skill เข้าไปแล้วคือจะต้องฆ่าให้ได้นะครับ ถ้าเราเข้าแล้ว combo ฆ่าได้ จะทำให้เพื่อนเราเล่นต่อได้ง่ายนะครับ และโอกาสตายของตัวเราก็จะน้อยลงด้วยนะครับ ส่วนตัวไหนที่เลือดเต็มก็เช็ค skill ไปก่อนนะครับ แล้วก็ออกมาเลยแบบนี้นะครับ พยายามทำให้เขาแบบว่าเลือดลดไปก่อนนะครับ สำหรับตัวละครของซิลนั้น การฟาร์มหรือการเคลียร์ creep lane ค่อนข้างจะไวนะครับ ผมมองว่าการโจมตีนี่คือไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ combo เข้าไป ulti ulti เรียบร้อยนะครับ การตีธรรมดาของซิลนี่คือไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวผมนะครับ เพราะว่าการที่มันใช้ skill ก็คือแรงมากแล้วนะครับ 1 2 ulti 1 2 ulti นะครับ สำหรับการฟาร์มป่า พอ combo skill เสร็จมันต้องตีอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันก็ไม่ได้ช้ามากเกินไปนะครับ ออก protect มาเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นถึกขึ้นนี่ผมว่าก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับ เราไปซ้อนตรงกลางเลยนะครับ 2 1 ulti เรียบร้อยนะครับ สำหรับการเล่นซิลนั้น การที่เขาอยู่ในป้อมแทบจะไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าเล่นช่ำๆแล้วก็การเข้าคิดว่าตัวเองเก็บได้3 stack ชัวร์ๆนี่คือสามารถเข้าแล้วก็ออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเข้าไปแล้ว stack ไม่ครบนะครับ ก็จะได้เดินออกมาแบบจังหวะเมื่อกี้เลยนะครับ เข้าไปแล้วเขาตายก่อนนะครับ แล้วก็ stack เลยไม่ครบนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ฟาร์มป่าแล้วก็ดูว่าเลนไหนที่แบบว่าเพื่อนเราไม่ได้ไปก็เราก็ไปรีบเคลียร์เลยนะครับ เพื่อนเราบวกกันอยู่ตรงกลางนะครับ เราไปเก็บตกตัวที่เหลือนะครับ 2 1 ulti สุดระยะ สังเกตว่า skill ulti ของซิลนั้นค่อนข้างจะใกล้นะครับ ข้อควรระมัดระวังก็คือการใช้ skill 2 พยายามที่จะให้เข้าไปถึงตัวเขาให้ใกล้ที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ ulti ได้สะดวกขึ้นนะครับ การเข้าแต่ละทีเน้นตัวที่แบบว่าเลือดน้อยๆเลยนะครับ และเข้าไปแต่ละทีก็ให้ฆ่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าแล้วฆ่าได้นี่คือเพื่อนเราจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ Evil Secret มาแล้วนะครับ สำหรับ Evil Secret นั้นมาในนาทีที่ 7 กว่าก็ถือว่าเร็วมากนะครับ เพราะว่าการที่เราไปเติมไฟนะครับ การที่เราจะเข้าไปบวกกับเพื่อนแต่ละทีนี่คือเราต้องคิดก่อนนะครับ ว่าเราเข้าแล้วเราจะสามารถฆ่าได้ไหมแบบนี้นะครับ ถ้าเข้าไปแล้วฆ่าได้เลยก็ดีนะครับ แต่ฆ่าไม่ได้ก็รอก่อนนะครับ รอจังหวะดีๆก็ค่อยเข้านะครับ อย่าแบบว่าห้าวแล้วก็เข้าไปเปิดก่อนคนอื่นนะครับ แบบนั้นไม่ไหวนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้นะแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากตายแล้วเกิดมาก็มาฟาร์มต่อครับ เพื่อชดเชยเงินที่เสียไปนะครับ เงินที่เสียไปในจังหวะที่เราตายนะครับ พอเราเข้าไปเปิดก่อนนี่คือแบบ skill มาที่เราเลยนะครับ แล้วก็ฆ่าไม่ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นการเล่นซิลนี่คือแบบว่าต้องหาจังหวะที่เข้าดีๆนะครับ 2 1 แล้วก็ ulti เลยนะครับ แบบนี้ติด3 stack นะครับ skill 1ไป1ทีนะครับ ถ้าเข้าโดยติด3 stack นี่คือแบบว่า หล่อเท่เลยนะครับ 2 1 ulti 2นะครับ หรือว่า 1 2 ulti 2 ออกมาแบบนี้นะครับ สำหรับ skill ulti ของซิลนั้น เมื่อใช้เราจะเป็นอมตะนะครับ ตอนที่เราขึ้นไปแล้วฟันชิงชังชิงชังนั่นนะครับ ตัวเราจะเป็นอมตะนะ ไม่สามารถโดนโจมตีหรือว่าโดนอะไรได้นะครับ เคลียร์คลิปกลางต่อครับ บนมีประเด็นนะครับ ไม่เห็นใครเลยนะครับตอนนี้ เจอแล้วนะครับ 2 1 ulti นะครับ ติด3 stack สวยๆนะครับ เจอตรงกลางอีกทักทายหน่อยสิไม่โดนนะครับ เจอคนแอบดันนะครับ แบบนี้เราต้องไปทักทายแล้วนะครับ 2 1 ulti โดนผลักออกมาก่อนนะครับ รอก่อนครับแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดครับ ตีธรรมดาไป 2 ตามนะครับ เรียบร้อย สำหรับช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนี่คือเรารอให้ตัวไหนที่แบบว่าเลือดเหลือประมาณ 6 หรือ 70 เราถึงจะเข้าไปปิดชีพเขาได้นะครับ แต่ถ้าท้ายเกมนี่คือ carry mage fighter assassin อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ในพุ่มแล้วก็เดินหลงๆมาเจอเราเนี่ยนะครับ combo ชุดเดียวแค่นั้นนะครับ ตัวเรานั้นจะฆ่าเขาได้แบบ easy มากๆเลยนะครับสำหรับกลางเกมถึงท้ายเกมนะครับ mage กับ carry นี่คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เข้ามาปุ๊บนี่ก็ combo ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ2 1 ulti
An enemy has been defeated.
เข้ามาแบบนี้ใกล้ๆ 2 1 ulti ฝันดีครับน้อง
Nice assist.
ถ้าโดนล้อมแบบนี้ตีเบาๆก็พอนะครับ
Your team has destroyed a tower. Double kill.
เหลือโอเมก้าตัวเดียวแล้วนะ อันติเข้าไป
An enemy
เรียบร้อยครับ
defeated.
สำหรับการเล่นซิลนั้นก็ง่ายๆเลยนะครับ จังหวะไหนที่สามารถเข้าแล้วคิดว่าติด3 stack ชัวร์ๆนะครับ คือเข้าได้เลยนะครับ แบบไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าเราจะออกมาด้วย skill 2เลยนะครับ ปลาหมึกนี้แปลกนะครับ พอเราอยู่นี่คือแบบขนาดนอกป้อมนี่คือยึกยักยึกยักนะครับ พอเราไม่อยู่นี่เมื่อกี้ในป้อมนี่คือเปิดเข้าไปเลยนะครับ พาเพื่อนไปตายด้วยนะ แบบนี้เพื่อนโดนไล่มาแล้วนะครับ แบบนี้เราต้องไปช่วยแล้วนะครับ combo 2 1 ulti เลย ulti ไม่ติดนะครับ โอกาสรอด 1 ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ตอนเราอยู่กว่าจะเปิดนี่คือแบบรอนานแสนนานนะครับ พอเราไม่อยู่ปุ๊บนี่คือห้าวจัดเลยนะครับดูครับ ไปด้วยกัน4คน3คน4คนนี่คือแบบห้าวมากเลยนะครับ พอตอนเราอยู่ด้วยนี่คือแบบ ติ่มๆเลยอะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเพื่อน อันติเข้าไปนะครับ แบบนี้เรียบร้อย รอ skill 1รีนะครับ เรียบร้อยนะครับ skill 2ออกมาก่อน ฟาร์มต่อในช่วงท้ายเกมนะครับ เพื่อจะหาไอเทมชิ้นสุดท้ายผมจะออกเป็น Arctic Orb นะครับ จังหวะนี้เข้าไม่ได้เลยนะครับ เลือดเขาเต็มทุกตัวแล้วก็เพื่อนเราก็ไม่ไหวแล้วนะครับ เพื่อนเราเล่นต่อไม่ได้เลยนะ ดักพุ่มรอตัวหลงครับ เผื่อจะมีใครหลงเข้ามาใกล้ๆนะครับ เขาเกาะกลุ่มกันแบบนี้คือทำอะไรไม่ได้นะครับ วาร์ปกลับไปกันบ้านก่อนนะครับ ถ้ามีพี่หมึกคอยเปิดอันติ ให้นี่คือแบบเราจะเล่นง่ายนะครับ นี่รอพี่หมึกก่อนนะครับ
Your tower has been destroyed.
สกิลหนึ่งเช็คเข้าไปได้ไหม ไม่ตายนะครับ โหตาชัยเข้าแล้วนะครับ โอ้โหตาชัยเก็บหมดเลยนะครับ3ตัว 2โอ้โอเมก้าหนาเกินนะครับ ทำอะไรเขาไม่ได้นะโอเมก้า ต้องเน้นลุมเลยนะครับ
Your tower has been destroyed.
ถ้าไม่ออกมานี่คือจะตายเอานะครับ อูของตีแรงมากเลยนะครับ สำหรับสกิล1กับสกิล2ของซิลนั้น มันสามารถโดนได้มากกว่า1ตัวนะครับ ระยะวงสกิล2กับระยะของสกิล1นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสกิล2เข้าไปนี่คือ ถ้าจะให้ดีก็เข้าไปตรงกลางเขาเลยนะครับ กะจังหวะที่แบบว่าให้โดนหลายๆตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็สกิล2ตามนะครับ สกิล2ก็จะคล้ายๆเหมือนกับคิกซี่เลยนะครับ ทำการ โยนออกไปแล้วก็ย้อนกลับมาหาตัวเรานะครับ แล้วก็สร้าง damage ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับด้วยนะครับ
Your tower has been destroyed.
คลิปล่างดันสูงมากเลยนะครับ เคลียร์ไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ 1 เช็คไป1ที 2 1 อันติเลยนะครับ